สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาซ่อมบอร์ดทีวีของ LG กันนะครับ บอร์ดรุ่นนี้ ลักษณะแบบนี้เคยซ่อมมาครั้งหนึ่งนะครับ ก็เพื่อนๆฝากส่งมาเช่นเคยนะครับ ก็มีจดหมายเลขมาด้วย บอร์ด ที วี LG รุ่น สามสอง แอล เจ ห้าห้าศูนย์ ดี นะครับ อันนี้เป็นลายมือเจ้าของเขานะ อาการไฟไม่เข้า C ระเบิด R ขาด ทำการเปลี่ยนแล้ว MOSFET ช็อตครับ มาโดยประมาณนี้นะครับ ก็ผมก็ให้เขาส่งตัวอย่างตัวเดิมมาด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวนั้นตัวนั้นจำได้ว่า R ตัวนี้ช็อตไปนะครับ R ตัวนี้ขาด MOSFET ตัวนี้ช็อต C ตัวนี้ระเบิด ก็บอร์ดรุ่นเดียวกันลักษณะการระเบิดการพังก็คล้ายๆกันนะครับ แล้ว ในคลิปนั้นผมก็เขาก็เปลี่ยน R เปลี่ยนตัวนี้มาให้เหมือนเดิม แล้วก็ช็อตเหมือนเดิม ก็เพราะว่า ตอนที่ซ่อมเนี่ย ไอ ซี ตัวนี้มันเสียไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ไม่ได้เปลี่ยน ไอ ซี ตัวนี้ แล้วคลิปนั้นก็มีไดโอดไดโอดสองตัวนี้ช็อตไปนะครับ ขาดไม่ใช่ช็อตนะครับ ขาด ซีเนอร์ช็อต โดยประมาณนี้นะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือว่า ผมก็อธิบายหลักการซ่อมนะครับ หลักการว่า เราจะซ่อมยังไง เราจะดูยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวขอต่อเนื่องหน่อยนะครับ ทำเป็นลักษณะเป็นหลักการซ่อมไปนะครับ หลักการซ่อมหนึ่งนะครับหนึ่งก็คือหนึ่ง ไฟ ไฟสามร้อยนะครับ ไฟสามร้อยนะ สอง ชุด เอส ที บี นะครับ ชุด Standby สาม ชุด พี เอฟ ซี นะครับ อ่า สี่ ชุด main นะครับ ชุด main นี่ก็จะเป็นชุด แสง สีเสียงนะครับ ชุด พี เอฟ ซี เนี่ยก็จะรับไฟชุดชุดสามร้อยมานะครับ เราก็อัพขึ้นเป็น สามร้อยแปดสิบ ถึง สี่ร้อย โวลต์ ชุด standby นี่ก็จะจ่ายไฟที่ สามจุดสาม ห้า โวลต์ สิบสอง โวลต์ แล้วแต่เขานะครับ ชุด สามร้อย ก็เป็นชุดไฟเข้า ชุด สามร้อย นี่เป็นชุด สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี เข้ามานะครับ ชุดที่ห้า เป็นชุด บี แอล นะครับ ก็คือชุด backlight ซึ่งชุดนี้ผมก็ยังจะไม่คุยไม่พูดถึงนะครับ นี่คือหลักการ นี่คือหลักการก็คือมีทั้งหมดอยู่ สี่ ชุด สี่ ภาคนะครับ ที่ผมพูดมานะครับ เพื่อนบางท่านก็บอกว่ามันมีลักษณะ one board หรือว่าแยกบอร์ด มันจะบอร์ดอะไรก็ตามแต่นะครับ มันจะเป็น one board อ่า one board เขาเรียก เป็นบอร์ดเดียวหรือว่าบอร์ดรวมหรือบอร์ดหลักก็ช่างนะครับ เราก็ต้องดูว่าในแต่ละบอร์ดยังไงก็ต้องมีชุด ชุด สามร้อย ชุด standby นะครับ ชุด main ส่วน พี เอฟ ซี นี่แล้วแต่บอร์ด บางบอร์ดก็มี บางบอร์ดก็ไม่มี เพราะฉะนั้นมันจะมาชุดไหน ผมพยายามจะสื่อสารกับเพื่อนๆทุกคนว่า จะบอร์ดไหนก็ตาม เราต้องดูให้ออกว่าในบอร์ดบอร์ดที่เราจะซ่อมน่ะมันมีอยู่กี่ชุดกี่ภาค อ่ะอย่างชุดนี้นะครับ ชุดนี้ เราเริ่มเลยชุดสามร้อยอยู่ตรงไหนครับ ชุดสามร้อยก็อยู่ตั้งแต่ปลั๊กไฟ อ่าปลั๊กไฟเข้ามาผ่านฟิวส์ ผ่านชุด line filter ผ่านอะไรพวกนี้เนี่ยไอ้ แดงๆทองๆพวกเนี้ยเนี่ยครับคือ line filter ชุดเนี้ย ชุดนี้ทั้งหมดคือ line filter ผ่านไดโอด bridge อ่าไดโอด bridge นะครับ ไฟสลับเข้าด้านนี้เนี่ยไฟสลับเข้านี้สองร้อยยี่สิบโวลต์เข้าตรงนี้แล้วก็ออกตรงนี้อันนี้เป็นขั้วบวกอันนี้เป็นขั้วลบไป ออกเสร็จแล้ววิ่งจนมาถึง capacitor สี่ร้อยโวลต์ จะกี่ตัวก็ตามจะตัวสองตัวก็ตามนะครับ นี่คือชุดสามร้อยครับมันวิ่งมาถึงนี่ละ อ่ามีนะครับชุดสามร้อยมีนะ อ่าคิดไป ชุด standby ครับอยู่ที่ไหน ชุด standby เนี่ยมีหม้อแปลงกี่ตัวอ่าตอนนี้มีหม้อแปลงตัวเดียวสีเหลืองๆเนี่ยคือหม้อแปลง ชุด standby มีแน่นอน ชุด พี เอฟ ซี มีไหมอ่า standby มีนะครับ checklist ไปเรื่อยๆ พี เอฟ ซี มีไหม พี เอฟ ซี พี เอฟ ซี ไม่มี พี เอฟ ซี จะมีไม่มีคราวนี้เราดูที่กรอบพวกนี้นะครับเนี่ยกรอบตัวเนี้ย เนี่ยเขาแบ่งกราวไว้เลยเนี่ยชุดนี้ครับที่เขาแบ่งไว้ กรอบทั้งหมดเนี่ยอันนี้คือกาวร้อนก็คือฝั่ง ฝั่งภาคจ่ายไฟนะครับฝั่งนี้เลยนะ ข้อแม้มันมีอยู่ว่าถ้ามีหม้อแปลงตัวเหลืองๆเนี่ยอยู่อีกกี่ลูกก็ตามถ้าไอ้หม้อแปลงตัวนี้มันอยู่ในกรอบนี้อย่างอย่างเงี้ยนะครับเหลืองๆอย่างเงี้ยลักษณะนี้อันนี้ไม่ใช่หม้อแปลงนะนี่เป็นขดลวดสมมุติว่าไอ้มาเป็นเป็นหม้อแปลงแบบเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยแล้วอยู่ในกราวฝั่งนี้เลยเนี่ยแล้วอยู่ในกรอบเนี่ยแสดงว่าชุดนั้นมี พี เอฟ ซี แต่ตัวนี้มันมี พี เอฟ ซี ไหมไม่มีนะครับไม่มีนะ อ่าสมมุติว่า ผมเขียนเป็นกรอบอย่างนี้นะสมมุติมันเป็นกรอบกรอบกราวอย่างนี้นะครับกราวฝั่งนี้นะ มันมีหม้อแปลงอยู่ตัวหนึ่งมันค่อมอยู่อย่างนี้อ่า มันมีหม้อแปลงตัวนี้ค่อมอยู่อย่างนี้หม้อแปลงตัวนี้ไม่ใช่ พี เอฟ ซี มีหม้อแปลงอีกตัวหนึ่งค่อมอยู่อย่างนี้ตัวนี้ก็ไม่ใช่ พี เอฟ ซี แต่ถ้าเกิดมีหม้อแปลงตัวนี้อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงกลางอยู่ตรงนี้เลยก็ถือว่าตรงนี้มี พี เอฟ ซี นะครับ พี เอฟ ซี นะ แต่ว่าในความเป็นจริงมันอาจจะดูยากขึ้นอ่ามีหม้อแปลงตัวนี้ค่อมอยู่หม้อแปลงตัวนี้ค่อมอยู่ไอ้หม้อแปลงตัวนี้มันอยู่ปิ่มๆอยู่ตรงเนี้ย มันไม่ได้ค่อมนะครับดูดีๆนะสมมุติในความเป็นจริงมันอยู่เนี้ย ก็ให้ถือว่าตัวนี้เป็น พี เอฟ ซี อ่าลองดูนะผมก็ไม่มีตัวอย่างมาให้ให้ดูมากนะครับ อันนี้คล่อมนะครับคล่อมยังไงก็คือเนี่ยครับไอ้ขาวๆเนี่ยเส้นขาวๆเนี่ยมันผ่ามาอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่าผ่ามาอย่างนี้เขียนของเขาแล้ว ผ่ามาอย่างนี้ นี่ถือว่า มันคล่อมอยู่มีอยู่ซ้ายขวาตรงนี้ก็ถือว่าไม่ใช่ พี เอฟ ซี อ่าตามนี้นะครับ เมนครับคราวนี้มีเมนไหมอ่าชุดเมนชุดเมนมันก็ต้องมี ยังไงก็ต้องจ่ายแสงสีเสียงเพราะฉะนั้น เมนเนี่ยจากคลิปที่แล้วเนี่ยมันอาจจะรวมกันเป็นชุด standby ชุดเมนอยู่ด้วยกันก็ได้ อ่าแสดงว่าแสดงว่าเขียนใหม่นะครับ ชุดนี้ ชุดนี้จะมีกี่ชุด อ่า ชุดนี้ก็ต้องมี หนึ่ง สามร้อยโวลต์ สอง standby สาม main อ่า ชุด main นี้อาจจะอยู่ด้วยกัน แล้วเราก็ไปดูว่ามันจริงไหม อ่า ลองดูนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้จะบอก บอกจุด connector ต่อตรงนี้นะครับ ที่ต่อไปที่เมนบอร์ด เขาจะบอกเลยว่ามีไฟอยู่กี่ชุด มีไฟอยู่ อันนี้เท่าไหร่ครับ สิบสาม ใช่ไหมครับ สิบสาม สิบสอง โวลต์ก็ว่าไปเนี่ย ไม่มี ห้า โวลต์ครับ ก็แสดงว่าชุดนี้ออก ออกเท่านี้เลย สิบสอง สิบสาม โวลต์ไปเลยนะครับ ดูนะ ผมก็มองไม่ค่อยเห็นครับ อ่า สิบสามจุดสอง สิบสามจุดสอง นะครับ ต้องใช้แว่นนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ อายุก็เยอะแล้ว สิบสาม โวลต์ สิบสามจุดสอง โวลต์ ก็แสดงว่าออกไปเลยนะครับ เขาอาจจะ standby ที่ สิบสามจุดสอง โวลต์เลย แล้วก็จะมีคำสั่ง on off คำสั่ง พี เอส on คำสั่ง dim อะไรก็ว่ากันไป อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็รู้หลักการแล้ว หลักการการแบ่งภาคอะไรต่างๆนะครับ เพื่อนๆไปดูคลิป คลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ เพราะว่าผมจะนำเสนอต่อมาจากคลิปนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับ อันนี้คือหลักการแล้ว เรารู้แล้วว่าเราแบ่งภาคแบ่งส่วนแล้วนะครับ ต่อไปเราก็เช็คครับ คราวนี้ว่ามันจะได้ไฟ สามร้อยไหม จะมีไฟ จะมีไฟชุดออกชุดนี้ไหมนะครับ อันนี้บอร์ดนี้มันมีไฟชุดเดียว มันมีชุด standby แล้วก็ชุด main อยู่ด้วยกัน ถ้าเจอบอร์ดที่มันใหญ่ขึ้น เพื่อนๆก็จะได้ไล่ ไล่ถูกว่า step การทำงานของ ของบอร์ดแต่ละบอร์ดมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเรามาลงมือปฏิบัติกันนะครับ คราวนี้วิธีการปฏิบัตินะครับ วิธีการปฏิบัติ เขาบอกว่า เจ้าของเขาบอกว่าเปลี่ยน C แล้ว เปลี่ยน R แล้ว อ่า เปลี่ยน R ตัวนี้นะครับ เปลี่ยน R แล้ว แล้วก็เปลี่ยน MOSFET ช็อตอีก เนี่ย ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าช็อตหรือไม่ช็อต อ่า ไม่รู้นะครับ เปลี่ยน R เปลี่ยนอะไรเสร็จแล้วมันก็ช็อตอีก ถ้ามันไม่ช็อตอีกก็แสดงว่าตัวนี้มันขาดไปแล้วนะครับ ถ้าผมใส่อีกมันก็ต้องช็อตอีก เพราะฉะนั้นหลักการนะครับ หลักการ ตัวหม้อแปลงเนี่ย อ่า มันมีหม้อแปลงมาอย่างนี้นะครับ มีหม้อแปลงมา อันนี้ผมเขียนเป็นทรานซิสเตอร์นะ การที่ไฟ สามร้อย โวลต์เนี่ยเข้ามาตรงนี้แล้วมันจะข้าม ข้ามตรงนี้ออกไปได้เนี่ย ที่มีแรงดันอาจจะเป็น สิบสามจุดสอง โวลต์ได้เนี่ย ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ต้องทำงานครับ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้จะต้องทำงานก็คือมาไฟปั๊บ อ่า ไฟป้อนเข้ามาปั๊บ มันจ่ายลง พอจ่ายลงเสร็จไฟมันก็ข้ามมานี่ อ่า แล้วก็หยุดไป มันก็ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็จะเหมือนสวิตช์ครับ เหมือนสวิตช์ ถ้าสวิตช์มันทำงานไฟก็ไหลครบวงจรนะครับ ถ้าสวิตช์เปิดไฟก็ไหลไม่ครบ พอไหลไหลไปไหลมาตรงนี้นะครับ พออันนี้เขาเรียกว่า on off on off อ่ามันจะ on off on off นะครับ มัน on off เมื่อไหร่เนี่ยไฟมันก็ข้ามมานี่ครับ ไฟมันก็ข้ามมานี่เป็นไฟกระแสสลับไป ไฟเข้ากระแสตรงนะครับ แต่ออกจะเป็นไฟกระแสสลับ ผ่านหม้อแปลงไปเป็นไฟกระแสสลับ มันก็จะ on off on off ตรงนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้จะทำงานได้ก็ต้องมีพันครับ มีจังหวะเข้ามาเปิด เปิดปิดให้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานได้ ไอ้พันเนี่ยมันอยู่ในรูปของ ไอ ซี ครับ ไอ ซี หนึ่งตัว ไอ ซี นะครับ ก็คือ ไอ ซี ตัวนี้ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ไอ ซี แปด ขาตัวนี้ ถ้า ไอ ซี ตัวนี้มันทำงานไม่ได้ มันทำงานผิดจังหวะ พันมันก็ไม่ทำงานครับ เพราะฉะนั้น ไอ ซี แปด ขาตัวนี้มันจะมีเงื่อนไขของมันอยู่ว่าจะมีอะไรยังไงบ้าง ผมก็เคยซ่อมไปแล้ว แล้วเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยมาต่อกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ แล้วประเด็นหลักก็คือ เดี๋ยวเรามาลงปฏิบัติกันนะครับ อันนี้เอาเบื้องต้นก่อน โอเคครับ